สวัสดีครับ พบกันแล้วนะครับทาง channel Thep911 Tech Lifestyle นะครับ channel ที่จะมาคุยเรื่อง iPhone อุปกรณ์เสริม การกินท่องเที่ยว การช้อปปิ้งนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมา unboxing ครับ ใช่แล้วครับ iPhone 13 Pro Max นะครับ สี Sierra Blue นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าในกล่องมีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่น 512 GB นะครับ นี่นะครับ ในกล่องก็จะ มีอย่างนี้นะครับ สายเคเบิลนะครับ เข็มนะครับ สติ๊กเกอร์ Apple นะครับ เป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ ก็ตามสไตล์ Apple ณ ปัจจุบันก็จะไม่แถม อะแดปเตอร์มาให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จที่เป็น Lightning นะครับ USB-C นะครับ มาชมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกล่อง ระหว่าง iPhone 12 Pro Max กับ 13 Pro Max นะครับ นี่ครับ กล่องมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าของ iPhone 13 Pro Max นะครับ ก็จะเป็นสีสว่างกว่านะครับ เพราะเป็นสีฟ้า ตัวนี้เป็นกล่องของ Pacific Blue นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัว iPhone 12 Pro Max เนี่ยก็จะใช้ตัวหน้าจอเป็น ตัวโชว์หน้ากล่องนะครับ ส่วน iPhone 13 Pro Max นี่ก็จะใช้ด้านหลังเครื่องนะครับ เป็นสีตามหน้ากล่องนะครับ ในการโชว์นะครับ ให้ดูนะครับคือ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ คราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่า กล้องของ iPhone 13 Pro Max เนี่ย มีความใหญ่กว่ากล้องของ iPhone 12 Pro Max อยู่พอสมควรเลยนะครับ ตำแหน่งโลโก้อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างนะครับ ตำแหน่งปุ่มต่างๆก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดหน้าจอนะครับ แล้วก็ ลองเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมใช้สปีเกนนะครับ ตัวสปีเกน ที่เป็น กระจกกันรอยนะครับ ความพิเศษของมันก็คือตัวกระจกเนี่ยก็ จะ ทำมาสำเร็จนะครับ พร้อมกรอบเพื่อไม่ให้ติดเคลื่อน ไม่ตรงกับตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็จะให้เซตทำความสะอาดเลนส์มาก่อนนะครับ เช็ดฝุ่นออกไปก่อนนะครับ เวลาติดเนี่ยควรจะ ให้มือเนี่ย ไม่มีความมันนะครับ เมื่อเช็ดความมันออกไปแล้วนะครับ เราก็ มาดูดฝุ่นออกกันนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าไม่มีฝุ่นที่ติดหน้าจอนะครับ ก็ทำการลอก ด้านล่างออกนะครับ วางลงไปนะครับ มันจะครอบไปพอดีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็กดตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะบอกนะครับเป็นตำแหน่งท็อปก็คือตำแหน่งที่มี ตัวกล้องกับเซ็นเซอร์นะครับ Face ID นะครับ หลังจากนั้นก็แกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลอก ถ้ามี ฟองอากาศก็ ลูดไปนะครับ ใช้ผ้าถูๆเดี๋ยวฟองอากาศมันก็เนียนไปเองนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ คืออันเนี้ย silicone case นะครับของ 13 Pro Max นะครับ อันนี้เป็น silicone case ของ 12 Pro Max นะครับ เดี๋ยวจะเอามาลองใส่นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็คือเหมือนจะใส่ได้แต่ว่าตรงช่วงกล้องเนี่ยมัน เข้าไปไม่ได้นะครับ มันจะมีมุมเผยอออกมานะครับ สรุปคือเคสของ ซิลิโคนนะครับ ที่ใช้กับ 12 Pro Max เอามาใช้กับ 13 Pro Max ไม่ได้นะครับ ใครที่ซื้อเคสแล้วกะว่าโอเคถ้า จะเอามาใช้เคสร่วมกันเนี่ยก็ หมดหวังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง เคส Silicone ของ 13 Pro Max โดยตรงนะครับ นี่นะครับ พอดีเลยนะครับ เมื่อวางไปตำแหน่งที่พื้นนะครับ ก็สามารถกัน ขอบได้ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวเคสตัวนี้นะครับ เป็นสีBlue Jay นะครับ เดี๋ยวลองมาสับกันนะครับ ว่าเอาเคสของ 13 Pro Max เนี่ย ไปใส่กับ 12 Pro Max ได้หรือเปล่า นี่นะครับ จะลองเคสของ 13 Pro Max นะครับ มาใส่กับ 12 Pro Max ได้หรือเปล่า ใส่ได้พอดีเลยนะครับ แต่จะเห็นว่ามันจะมีตำแหน่งกล้องเนี่ยที่เหลือๆออกมาด้านนี้นิดนึงนะครับ ปุ่มก็กดได้นะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็จะมีตรงตำแหน่งนี้ที่ไม่ค่อยพอดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวใส่กลับคืน เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่ารอยบากของ 12 Pro Max เนี่ยใหญ่กว่า 13 Pro Max อยู่นิดนึงนะครับ หลังจากที่ได้ บอกได้เปิดตัวไปแล้วแล้วก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าตรงรอยบากเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อย ใครมีข้อสงสัยนะครับ อยากสอบถามนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านใต้นะครับ อยากให้ทำอะไรทดสอบเปรียบเทียบอะไรยังไงนะครับ บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามนะครับ จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ